มาดูกันว่า S S D ตัวนี้เสียแล้วนะครับ ว่าจะสามารถซ่อมได้หรือเปล่า มาดูกัน ก็ขันน็อตสี่ตัวนี้แล้วนะครับ ปึ๊บ แล้วก็แกะฝาออกเลย พอแกะออกมาแล้วก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ จัดการ อบชิป แม่งร้อนร้อนร้อน เดี๋ยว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 ร้อนมือร้อนมือ เอาใหม่เอาใหม่ตัวนี้น่าจะประมาณสักหนึ่งนาทีครับ จากนั้นก็ทำการเป่าพัดลมให้ ให้เย็น ให้มันเย็นลงก่อนก็ทำความสะอาดนิดนึงครับมาได้เวลาเทสกันแล้ว เงียบสนิท ไม่มีไดไหนโผล่ขึ้นมาเลย ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไป